สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เด่นล่างนะคะแบบคู่คี่นะคะเทียบชน3สูตรนะคะเป็นสูตรเก่า2สูตรนะคะแล้วก็สูตรใหม่นะคะอีก1สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่นล่างแบบคู่คี่งวดที่ผ่านมานะคะที่แอดลงให้นะคะก็ เดาถูกแล้วนะคะว่าชอบนะคะที่3นะคะแต่ว่าน่าเสียดายนะคะที่เขาออกมา32เนาะ เป็นตัวนะคะที่แอดไม่ได้เลือกนะคะ32เพราะว่า3223เนี่ยก็เพิ่งออกไปเองนะคะ แอดชอบนะคะที่0330 3443 38 83นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ3663นะคะตัวที่แอดชอบนะคะในงวดที่ผ่านมาซึ่ง63เนี่ยก็ไปออกที่ข้างบนนะคะ ให้เด่นข้างล่างแต่ว่าไปออกข้างบนนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะสูตรที่ยังเดินอยู่นะคะก็คือสูตรที่1นะคะแล้วก็สูตรที่2นะคะที่ยังติดนะคะที่3ส่วนสูตรที่3นี้นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะเอาไปทำเองก็ให้ปรับเป็นนะคะบวก2ตรงนี้นะคะ ก็จะได้นะคะเป็น4ตัวนะคะซึ่งในงวดนี้เนี่ยแอดไม่ได้ทำให้เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวแอดจะบอก ตอนหลังนะคะว่าได้ที่เลขคู่หรือว่าเลขคี่นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเพราะว่าสูตรที่3เนี่ย แอดนำเสนอเป็นสูตรใหม่ให้เนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะได้สูตรเก่าแล้วเอาไปปรับนะคะให้เพื่อนๆดูคลิปนะคะของงวดที่แล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับสูตรที่1นะคะ อันนี้เป็นสูตรที่แอดลงให้ตั้งแต่16 เดือน 2 68นะคะให้ยึดนะคะสูตรที่1ไว้เป็นหลักก่อนนะคะ39งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก67เด่น4 6 8ออก67เข้ามานะคะที่6งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่913ผลรางวัลออกมาที่32นะคะเข้ามาที่3สูตรนะคะเราจะใช้นะคะหลัก แสน ร้อยบน2ครั้ง10ล่างร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง เดี๋ยวนะ ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะถ้าแอดขานตำแหน่งผิดเนี่ยให้เพื่อนดูตามที่แอดขีดนะคะเพราะว่าเราใช้สูตรเนี่ยแอดจะใช้สูตรระยะยาวนะคะฉะนั้นเวลาที่เป็นการนะคะบวกกันนะคะโปรแกรมเนี่ย จะเป็นสูตรนะคะที่อาจจะยากนะคะสำหรับบางคนที่เพิ่งเริ่มคำนวณนะคะเพราะว่าใช้ตัวนะคะที่บวกกันนะคะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ถ้าสูตรระยะสั้นเนี่ยมันจะบวกอยู่ไม่กี่ตัวแบบนี้นะคะ7บวก0เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก5เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1นะคะเราจะได้นะคะเด่นล่างนะในสูตรที่1นะคะ7 9 1นะคะบางคนก็อาจจะมีคำถามนะคะแล้วทำไมแอดถึงไม่เอาระยะสั้นที่บวกง่ายๆนะคะระยะสั้นที่ไหนก็มีเนาะ ฉะนั้นระยะสั้นนะคะสามารถหาได้ทั่วไปนะคะแต่ว่าถ้าอยากจะได้นะ สูตรที่เป็นสถิตินะคะระยะยาวนะคะขั้นเทพนะคะก็น่าจะมีนะคะที่ช่องเรานะคะที่ตอบโจทย์นะคะ หาได้ที่ช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะกับช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะที่เป็นระยะยาวนะคะเสร็จแล้วสูตรที่1ที่แอดบอกว่าเป็นสูตรเก่าให้เพื่อนๆยึดนะคะแอดชอบนะคะทั้ง7ทั้ง9ทั้ง1เลยนะคะในงวดนี้นะคะมีโอกาสมาได้นะคะแต่ว่าไม่ได้มาคู่กันเนี่ยไม่ได้ชอบที่เป็นแบบว่า คี่คี่คู่คู่แบบนี้นะคะชอบคู่คี่คี่คู่มากกว่านะคะในงวดนี้นะคะฉะนั้น7จะมาคู่กับเลขคู่ตัวไหนนะคะ9จะมากับเลขคู่ตัวไหน1จะมากับเลขคู่ตัวไหนแบบนี้นะคะ ให้ยึดสูตรที่1ไว้ก่อนนะคะแต่ว่าพอเป็นสูตรที่2ปุ๊บเราต้องเอามาเทียบชนเนี่ย มันก็จะถ้าชนมาก็ดีนะคะเหมือนงวดที่แล้วชนเนี่ยได้ที่3ตัวเดียวเนี่ยก็ เราก็จะสามารถเอาไปเป็นเลขวิ่งเลขเด่นได้นะเรามาดูกันก่อนนะคะสูตรที่2สถิตินะคะ39งวดก็เป็นสูตรเก่าของงวดที่แล้วนะคะ ออก67นะคะเด่นที่4 6 8นะคะออก67เข้ามาที่6งวดที่ผ่านมานะคะ357ออก32เข้ามาที่3สูตรเราจะใช้หลักแสนหลักหมื่น2ครั้ง10ล่าง5ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกครั้งที่2 7บวก0เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก8 เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3นะคะเราจะได้นะเด่น ล่างนะคะในสูตรที่2เป็นสูตรเก่านะคะ913 913นะคะสำหรับสูตรที่2ไม่ได้ขีดไว้ด้วยนะคะ913เดี๋ยวเราไปดูสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่สูตรที่3สถิติก็ระยะยาวเหมือนกันนะคะ39งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก67นะเด่น046ออก67เข้ามานะคะที่6งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่824นะคะ ผลรางวัลออกมาที่32นะคะเข้ามานะคะที่2สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสนหลักพัน หน่วยบน3ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 4ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อย หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 7บวก7เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6นะ6บวก4เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2เราจะได้นะคะ เด่นล่างนะคะแบบคู่คี่ในสูตรที่3นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ602เป็นเลขคู่นะคะแอดเลือกมาให้นะคะ ที่602ให้กับเพื่อนๆนะคะ ใจเนี่ยก็ เลขคู่ในงวดนี้นะคะก็ชอบหลายตัวนะคะแต่ว่าก็ต้องเลือกนะเลือกระยะยาวมาให้แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ เวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะแอดยกตัวอย่างมาให้ตั้งแต่งวดที่ออก23นะคะชนที่คู่02นะคะคี่ไม่ชน935นะคะเราก็เอาตัวคู่นะคะเป็นตัวเด่นนะคะมาจับนะคะกับคี่นะคะ09 03 05 29 23 25แบบนี้นะคะผลรางวัลออกมาที่23นะคะก็เข้ามานะคะ23 งวดต่อมานะคะชนแค่เลขคี่นะคะ93นะคะ ออกมาที่51จะเห็นได้ว่าในงวดนี้นะคะตัวที่ชนนะคะไม่มานะคะ มาตัวรองนะคะเพราะว่าออกมาที่คี่นะคะฉะนั้น สูตรไม่ได้หลุดแต่ว่ามาตัวรองนะคะสูตรที่1เข้าที่1สูตรที่2เข้าที่1นะคะส่วนสูตรที่3เข้าที่5แบบนี้นะคะฉะนั้นบางงวดที่ชนแค่คู่ชนที่แค่คี่เราอาจจะต้องจับนะคะจับตัวที่เป็นตัวกันนะคะฉะนั้นในงวดนี้เนี่ยเข้ามาที่1แบบนี้นะคะถ้าเราจับตัวกันอันนี้ก็จะเป็นกันคู่ชุด1 5 1คู่ชุดแบบนี้นะคะ งวดต่อมานะคะชนที่0ออก50นะคะ งวดต่อมานะคะคู่ชน0 2 4คี่1 5 7เราก็นำคู่นะคะมาจับนะคะกับคี่นะคะ01 05 07 21 25 27 41 45 47นะคะจะได้ทั้งหมด9คู่ชุดไปกลับนะคะออกมาที่54นะคะ ก็เข้ามานะคะที่คู่ชุด54งวดต่อมานะคะ ชนที่คี่นะคะ3เอามาจับกับคู่นะคะ8 2 4นะคะ38 32 34แบบนี้นะคะออก32ก็เข้ามานะคะที่คู่ชุด32นะคะ เรามาดูงวดนี้นะคะงวดนี้เนี่ย แอดยังยึดให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะยังเน้นเหมือนเดิมนะคะว่าให้ยึดสูตรที่1นะคะไว้นะคะกอดสูตรที่1ไว้เป็นตัวประกันก่อนนะคะฉะนั้นตัวที่เป็นเลขคี่นะคะก็จะมีที่91นะคะ ส่วนตัวที่แอดจะให้เพื่อนๆกันนะคะก็คือ7ไว้นะคะแบบนี้นะคะ มาได้เหมือนกันนะคะ7ในงวดนี้นะคะ สำหรับความคิดเห็นแอดนะคะแต่ว่าในเมื่อมันเป็นสูตรเก่านะคะชนกันที่9กับ1นะคะก็ ให้เน้นไปตามตัวที่ชนก่อนนะคะส่วน เลขคู่นะคะเป็นสูตรที่แอดนะคะนำเสนอเป็นงวดแรกนะคะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงได้นะคะสำหรับ602นะคะแต่ว่าก็ยังมีนะคะตัวที่แอดชอบนะคะ4ในงวดนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ชอบเหมือนกันนะคะส่วน ที่สูตรเก่าของงวดที่แล้วนะคะที่ สูตรนี้นะคะที่ แอดให้เพื่อนๆไปดูนะคะในงวดนี้เนี่ยได้ที่คู่เหมือนกันนะคะฉะนั้นความน่าจะเป็นในงวดนี้นะคะน่าจะมาที่คู่คี่คี่คู่แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเรามาจับคู่นะคะ ถ้าตามสูตรเลยเนี่ยก็จะได้ที่คู่ชุดนะคะ96 90นะคะ92อันนี้เรายึดที่เลขคี่ไว้ก่อนนะคะ96 90 92 16 10นะคะ12แบบนี้นะคะส่วนตัวกันนะคะแอดจะให้กันนะคะที่7ไว้นะคะ76นะคะ70นะคะ72แบบนี้นะคะส่วน ตัวนะคะที่แอดมองว่าถ้า4กับ8มาในเลขคู่นะคะอันนี้จะเป็นตัวกันนะคะกันจะอยู่ในช่องนี้นะถ้า9มาแล้วมาคู่กับ48แอดจะเลือกตัวกันให้เพื่อนๆแบบนี้นะ94ถ้า1มานะคะ แอดก็จะเลือกไปที่14นะคะให้เพื่อนๆนะคะถ้า7มานะคะแอดก็กันไปให้ที่74ในลักษณะแบบนี้แล้วกันนะคะ แบบนี้นะคะอาจจะหลายตัวนิดนึงนะคะแต่ว่าก็เดี๋ยวอาจจะคัดให้ตามความชอบส่วนตัวนะคะ ตามความชอบส่วนตัวของแอดนะคะถ้าในงวดนี้นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะชุดแรกตัวแรกนะคะก็คือ90ชุดนี้นะคะชุดต่อมานะคะก็คือ96ชุดนี้นะคะชุดต่อมานะคะก็คือ16ชุดนี้นะคะชุดต่อมานะคะ1001เป็นคู่ชุดนะคะที่ไม่ติดดับนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ12นะคะ12นะคะมีโอกาสที่จะมาได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าติดแต้ม76นะคะ อันนี้ก็คือตัวกันนะคะที่ให้เด่นนะคะในงวดนี้นะคะ70นะคะ72 94นะคะ14 74แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัวนะคะที่ชอบส่วนตัวในงวดนี้นะคะแต้มล่างของเรานะคะแต้ม จะเขียนให้ตรงนี้นะคะแต้มตัวชนของเรานะคะคือแต้ม1 2 3 7นะคะส่วนแต้ม1กับแต้ม2เนี่ยไม่ติดดับนะคะแต่ว่าแต้ม3กับ7เนี่ยเขาติดดับนะคะแต่ว่ามาได้นะคะแต่ว่า9ไม่ติดแต้มแต่เป็นแต้มที่แอดชอบในงวดนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย ในนี้นะคะถ้าติดแต้มเนี่ยก็จะเป็น92ตัวนี้นะคะที่ติดแต้มนะคะ16นะคะติดแต้มถึงแม้ว่าจะเป็นแต้มดับนะ10นะคะติดแต้มนะคะแล้วก็ไม่ติดดับ ติดแต้มไม่ติดดับปักหลักด้วยนะคะสำหรับ10ตัวนี้นะคะ12นะคะติดแต้มนะคะ แต่ว่าติดดับปักหลักอันนี้ติดดับอันนี้ติดดับนะคะอันนี้ก็ติดดับนะคะชุดนี้เนี่ย ไม่ติดดับไม่แล้วก็ติดแต้มแบบนี้นะคะ10ชุดนี้นะคะ76เนี่ย ก็ติดแต้มนะคะแต่ว่าติดแต้มดับแค่นั้นเองนะคะ70ก็ติดแต้มนะคะแต่ว่าติดแต้มดับนะคะ ตัวนี้ชอบส่วนตัวนะคะ94เนี่ยก็ติดแต้มนะคะ ติดดับเหมือนกันนะคะ74เนี่ยก็ติดแต้มนะคะ ติดแต้ม1แต่ว่าติดดับแค่นั้นเองนะคะก็ประมาณนี้นะคะอันนี้แอดอธิบายไปแล้วเนาะส่วนถ้าเพื่อนๆนะคะคิดว่า แอดมีตัวไหนไหมที่ติดทั้งแต้มแล้วก็ไม่ติดดับมี1คู่ชุดนะคะก็คือ10นะคะ ชุดนี้นะคะ1001นะคะที่ไม่ติดดับเลยแล้วก็ติดแต้มด้วยนะคะแต้มก็ไม่ติดดับด้วยนะคะฉะนั้นก็ โอกาสที่เพื่อนๆนะคะอยากจะลองเสี่ยงนะคะสัก ตัวเดียวที่จะเลือก จะต้องตัดสินใจเลือกนะคะอาจจะเป็นคู่ชุด10นะคะแล้วก็เป็นเลขพี่น้องนะคะจะสังเกตได้ว่า54เนี่ยก็เลขพี่น้องนะคะ32เนี่ยก็เลขพี่น้องนะคะฉะนั้น10เนี่ยก็มีโอกาสมาได้นะคะเลขพี่น้องนะอีกตัวหนึ่งนะคะ90เป็นตัวที่แอดชอบส่วนตัวในงวดนี้นะคะก็เป็นเลขพี่น้องเหมือนกันนะคะฉะนั้น อันนี้12ก็เป็นเลขพี่น้องนะคะถ้าใครมองว่าอาจจะมาเป็นเลขแบบพี่น้องอีกงวดหนึ่งแบบนี้นะคะก็ชอบชุดไหนนะคะลองเลือกเอาไปเสี่ยงดูนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ